เอามาติดตามความคืบหน้านะครับกรณีของเด็กที่ถูกลืมทิ้งไว้ในรถรับส่งนักเรียนนะฮะที่โรงเรียนอุทุมพรวิทยาอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับน้องพอตเตอร์หรือว่าเด็กชายสุริยาการทาจันทร์นักเรียนชั้นอนุบาล1อายุ3ขวบนะฮะเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อวันที่14พฤษภาคมนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับช่วงเช้าเนี่ยทางครูพี่เลี้ยงที่เป็นคนขับรถคันที่เกิดเหตุนะฮะ
ครับ
นางสาวอัมพิกาเพชรนามก็เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนตามกำหนดนัดหมายแล้วแล้วก็ยอมรับ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะว่าตัวเองนั้นลืมเด็กเอาไว้จริงๆนะครับ ตำรวจก็แจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ การสอบปากคำใช้เวลานานกว่า6ชั่วโมง ก่อนที่จะมีการส่งตัว นางสาวอัมพิกาเนี่ย ไปยังศาลเพื่อพิจารณาเรื่องการประกันตัว เบื้องต้นทางศาลจังหวัดศรีสะเกษมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวนะฮะแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ วันนี้ตอนที่ ตัวของคุณอภิกาไปที่โรงพักก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ
ครับ
คือหนูรับผิดหมดทุกอย่างหนูก็มีลูกเล็ก
อืม
เหมือนกันหนูไม่ได้ตั้งใจหนูชดใช้ ให้กับ พ่อแม่ของเด็กรับผิดชอบทุกอย่างค่ะหนูรับผิดชอบหมดหนู
โอ้เขาทำนิ่ง อืม
มาผิด
ครับ
ไปค่ะหนูจะเป็นเจ้าภาพค่ะทุกวันค่ะ
อืม
นี่ฮะเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องพอตเตอร์เนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนนี้ได้ปีหนึ่งแล้วแล้วก็ปีนี้อายุครบ3ขวบก็เลยขึ้นชั้นอนุบาล 1แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยอมรับว่าลืมน้องเขาไว้จริงๆนะครับส่วนตัวก็รักเหมือนกับลูกหลานคนหนึ่งรู้สึกเสียใจและยอมรับผิดทุกอย่าง
อืม
หลังเกิดเหตุเนี่ยร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนก็เป็นลมไปหลายครั้งแล้วแต่คิดว่าต้องต่อสู้กับความจริงก็เลยออกมารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้ ก็จะรับเป็นเจ้าภาพในการสวดอภิธรรมศพน้องพอตเตอร์ทุกคืนแล้วก็ จะไม่โต้แย้งใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ส่วนกรณีที่โรงเรียนบอกว่าเด็กเนี่ยยังไม่ถึงเกณฑ์ที่โรงเรียนจะรับเข้าเรียนนั้นอันนี้ขอให้การกับพนักงานสอบสวนนะครับ สำหรับเรื่องคดีศาลก็เมตตาให้ประกันตัวนะฮะวันนี้ก็เลยเดินทางไปกราบขอขมาศพของน้องพอตเตอร์ที่จัดงานศพอยู่ที่บ้านด้วยนะครับเนี่ยฮะแล้วก็เธอก็บอกว่าลูกของตัวเธอเองเนี่ยก็เรียนอยู่ที่นี่ก็รับส่งลูกตัวเองอยู่ทุกวันเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
เธอก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลย
ไม่ได้ปฏิเสธเลย
ครับ
นะรับหมดทุกอย่าง
นะ
ใช่ฮะ
รับผิดชอบหมดทุกอย่างนะฮะแล้วก็ให้ข้อมูลไปก็ร้องห่มร้องไห้ไปนะครับ แล้วก็วันนี้ทางด้านของ ตัวเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาเอกชนนะครับก็บอกนะครับคุณบัณฑิตศรีพุทธางกูลก็บอกว่า โรงเรียนคงจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับก็คงจะได้ข่าวตอนที่โรงเรียนบอกว่าเอ๊ะเด็ก ยังไม่ได้เป็นนักเรียนของโรงเรียนอะไรเงี้ยประมาณเนี้นะฮะ
ฮะ
อืม
ก็คงจะไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้นะครับโดยเฉพาะหากคณะกรรมการได้ข้อมูลที่ชี้ชัดว่านอกจากน้องพอตเตอร์แล้วยังมีนักเรียนคนอื่นๆนั่งมากับรถกระบะคันนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่ง รถกระบะก็จะเป็นอีกมูลเหตุหนึ่งที่ต้องเพ่งเล็งสอบสวนนะครับว่าได้รับส่งนักเรียนคนอื่นด้วยหรือไม่ถ้าพบว่ารับนักเรียนคนอื่นมาด้วยกระบะคันนี้ก็เข้าข่ายรถรับส่งนักเรียนซึ่งระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการควบคุมดูแลการใช้รถโรงเรียนปีพ.ศ.
ครับ
2536 มันมีกฎหมายครอบคลุมมีกฎระเบียบอยู่
ใช่ฮะ
นี่ฮะถึงจะเป็นรถภายนอกไม่ใช่รถรับส่งนักเรียนของโรงเรียนโดยตรงแต่ก็ถือเป็นพาหนะของโรงเรียนเพราะใช้รับส่งนักเรียนมาทุกวันทุกวันทุกวัน นี่นะฮะไม่ใช่รถส่วนตัว
ครับ
เพราะมีคนอื่นอยู่ด้วย
ใช่ ก็ดูแล้วเนี่ยคือ
แม่ก็ยังมีน้องอีกคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
2 ขวบ
มี2 ขวบอีกคนหนึ่ง
ใช่ไหมฮะ แล้วก็วันนี้นะฮะ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะคุณหมออดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ ซึ่งเป็นผู้จัดการแผนจัดการความปลอดภัยในเด็กนะฮะ ก็มีการแถลงข่าวเพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาใช้หัวข้อว่ารถโรงเรียนรถมรณะภัยร้ายใกล้ตัวนะครับ คุณหมอเนี่ยบอกว่าปีนี้เนี่ยนะฮะ มีเด็กเสียชีวิตจากการติดอยู่ภายในรถถึง3รายแล้วนะฮะ ก็กรณีแรกเราอาจจะจำไม่ค่อยได้นะฮะที่มีคุณตาลืมหลานไว้ในรถ
ฮะ
นะตอนนั้นก็ตาย นะฮะแล้วก็น้องเอ๋ยเมื่อเดือนเมษายนแล้วก็น้องพอตเตอร์เนี่ยนะฮะ สาเหตุการเสียชีวิตในรถนักเรียนเนี่ยคุณหมอบอกไม่ใช่เพราะขาดอากาศหายใจนะฮะ แต่เพราะว่าออกซิเจนในรถคือไม่ใช่เพราะขาดอากาศหายใจเพราะออกซิเจนในรถมันไม่ได้หมดนะฮะแต่เสียชีวิตเพราะว่าอุณหภูมิภายในรถเนี่ยมันสูงขึ้น จนสูงเกินกว่าเด็กจะปรับตัวเพื่อกำจัดความร้อนในร่างกายได้ แล้วก็เลยทำให้เซลล์ตายเม็ดเลือดแตก เลือดเป็นกรดภาวะสมองบวมจนกดทับศูนย์การควบคุมการหายใจทำให้หยุดหายใจและเสียชีวิตในที่สุดนะฮะไม่ใช่เสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจแต่เสียชีวิตเพราะอุณหภูมิ ในร่างกายแล้วก็ในรถเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นจนทนไม่ไหวนะฮะแล้วนี่ฮะก็เอาลองทดลองเอารถตู้เนี่ยนะฮะไปจอดไว้กลางแจ้งนะครับก่อนที่รถตู้จะไปจอดกลางแจ้งเนี่ยนะอุณหภูมิภายในรถ26 องศาอุณหภูมิภายนอกรถ38 องศาก็ไปจอดไว้สัก2 ชั่วโมงอุณหภูมิภายนอกรถจาก38เพิ่มเป็น40 องศาแต่อุณหภูมิภายในรถเนี่ยนะฮะเพิ่มเยอะเลย จากเดิมเนี่ยขับรถมาจอดใหม่ๆ26 องศาใช่ไหมฮะ
ครับ
ผ่านไป2 ชั่วโมงอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาเป็น 42.9 องศา เพิ่มขึ้นมาอีก 16 องศาภายใน 2 ชั่วโมง
อืม
นี่นะฮะฉะนั้นน่ะคุณหมอบอกนี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้เด็กเสียชีวิตทันที
อืม
ถ้าติดอยู่ภายในรถเกินกว่า 2 ชั่วโมงนี่นะฮะ และถึงแม้คุณหมอบอกถึงแม้คุณจะแก้ปัญหาว่าเอางี้แล้วกันต่อไปเพื่อป้องกันเด็กติดในรถจอดรถไว้แล้วไขกระจกลงนิดนึง
อืม อืม
ได้ไหมได้ไหม
ให้มีอากาศหายใจ คุณหมอบอกก็ซื้อเวลาไปได้อีกหน่อยนึง
อ๋อ
ซื้อเวลาไปได้อีกหน่อยนึงแต่ที่สุดแล้วอุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
แต่ก็ตายอยู่ดี
อื
ก็ตายอยู่
ครับ
ม
ดีแล้วคุณหมอเขาบอกนะครับว่าก็จริงอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการจะสอนให้เด็กเนี่ยนะฮะ ได้มีการช่วยเหลือตัวเองก่อนอย่างเช่นบีบแตรรถยนต์
ครับ
นะฮะหรือว่าเปิดล็อกประตู แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยเด็กที่ต่ำ อายุต่ำกว่า6 ขวบเนี่ยนะฮะเขายังทำอะไรไม่ได้
อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะพอถึงเวลาคับขันเนี่ยอย่างแรกที่เด็กทำคือร้องไห้ก่อน
อืมอืม
สิ่งที่เราสอนบางทีเขาอาจจะนึกไม่ถึงอาจจะลืม
เออเขาเด็ก
เพราะเขาเด็กเกินไป
ครับ
เขาก็จะร้องไห้ก่อนเลยนะฮะ
อืม
แล้วพอร้องไห้จนหมดแรงหรืออะไรแล้วเนี่ยค่อยจะมาคิดถึงเรื่องบีบแตรหรือจะเปิดประตูบางทีมันก็สายไป
เออ
ใช่ไหมฮะ
อุณหภูมิก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้น
ใช่
อืม
คุณหมอเขาเลยกำชับว่าคือมันต้องมีเรื่องของการตรวจเช็คอะ
ครับ
อืมถูกต้อง
เช่น รถเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนขับต้องมีครูพี่เลี้ยงอีกคนนึง
อืม
เรารับเด็กขึ้นมาทั้งหมดกี่คนอ่ะสมมติ15 คน ก่อนลงจากรถก็ต้องตรวจดูครบ15ไหมเข้าห้องเรียนตรวจดูอีกทีครบ15ไหม
ครับ ครับ
ครับ
อย่างเนี้ย
คืออย่าไปแก้ที่เด็กแต่ว่าแก้ที่ผู้ใหญ่ดีกว่า
อืม
แกที่ผู้ใหญ่ก่อนใช่
ครับ
ก็หวังว่าคงจะไม่มีแล้วนะฮะเพราะถ้าเกิดมีรายต่อไปเนี่ยรายต่อไปเนี่ยจะหนักเลยนะ
อืม
ใช่
ครูพี่เลี้ยงเนี่ยจะถูกสังคมประณามอย่างหนักเลยนะ
ใช่
ครับ
ครูพี่เลี้ยงโรงเรียนจะถูกสังคมประณามอย่างโอ้โห คือแย่เลยนะฮะ
อืม
นี่นะฮะ
และนี่
เพราะว่ารายของอันนี้เป็นอะไรเป็นสติ๊กเกอร์
สติกเกอร์ที่เขาจะออกมาแล้วแจกจ่ายให้กับ โรงเรียนที่มีเด็กเล็กฮะ ไปติดรถนักเรียน
เพราะว่าต้นเมษายนก็มีกรณีน้องเอ๋ยแล้วพอมีกรณีนี้เห็นไหมฮะหลายคนก็แบบตกใจอะไรเนี่ย
เพิ่งเกิดเองใช่ไหม
นั่นน่ะสิคือประมาณว่าคือคณะครูนี้ครูพี่เลี้ยงนี้โรงเรียนนี้เฮ้ยไม่ได้ดูข่าวเลยเนี่ย
เออ
ใช่ไหมฮะ
แทบจะเหมือนกันเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิฮะ
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดสมมติเกิดอีกนะฮะคือหลายคนจะคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดกับเราหรอกมันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าเกิดอีกนะฮะโอ้โหผมว่ารายต่อไปเนี่ยคุณแทบจะอยู่ไม่ได้
อืม ใช่ใช่
แทบจะอยู่ไม่ได้อะ เพราะมันมีกรณีตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์2รายติดกันแล้วเนี่ยคุณยังแบบเพิกเฉยหรือว่าสับเพร่าเนี่ย
ครับ
อืม
เอาละ เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ